โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับคุณต้นครับเอ่อ
ครับสวัสดีครับพี่จอร์จ
อ่าแหมวันนี้ได้เจอกันเมืองไทยไม่ได้เจอมาเจอที่
ครับ
Orlando Florida แหม
<laughs>
ครับ
มาไกลหน่อย
ก็เออก็คุณต้นครับในก็จะฝากช่วยเอ่อแนะนำนิดนึงว่าน้องเข็มเนี่ยเป็นยังไงที่เพิ่งมาดาร์ลิงตันแล้วไปเยี่ยมมาเป็นครั้งแรกที่คุณพ่อคุณแม่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องเข็มที่ดาร์ลิงตัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็แล้วก็เอ่อตอนนี้มาแข่งช็อต College Showcase ที่อเมริกาอยู่
ครับ
ครับ
ก็ครั้งแรกนะครับที่มาเพราะว่าเอ่อลูกมาเรียนที่นี่ที่ดาร์ลิงตันก็โอเคเลยในเรื่องของของโรงเรียนนะครับแล้วก็วันนี้ได้มี showcase ที่ฟลอริดาเข็มเพิ่งตอนนี้เข็มสิบห้าปีนะครับมาเล่นกับพี่ๆรุ่นสิบเก้าก็ให้เข็มมาก่อนเพราะเนื่องจากว่ามันต้องมีการเตรียมตัวการเรียนที่อเมริกานะครับเพราะว่าเป้าหมายคือเขาจะไป
อืม
ดี วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจบอยู่ถ้าเขาจบเกรดสิบสองเข้ามาได้ปีสองปีเขาจะในเรื่องของภาษานะครับก็เลยให้มาเตรียมตัวก่อนก็ก็ก็จะได้โอกาสได้เปรียบกว่าคนที่เพิ่งมาปีสองปีครับ
อ่าใช่ครับ ก็วันนี้ก็น้องแข่งนะ ทีมลงไปละ ก็เดี๋ยวแข่งกันต่ออีกทุกวันสามสี่วันนะขอให้โชคดีนะครับก็ขอเอ่อสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับว่า
ครับครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวเจอเจอเจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ